สวัสดีครับ สามทุ่มตรงของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ครับ อันนี้ผมให้ดูพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์หลวงวิจารณ์เจรไนยราวๆปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เนื้อหาสัดส่วนพระ มิติหรือร่องรอยของความ ยุดย่นย่อเนี่ยอาจจะเห็นชัดในองค์พระนะครับ ถ้าเราดูจากมุมนี้ซึ่งผมพยายามจะให้เพื่อนๆได้เห็นทุกมุมของพระนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ว่ากันว่าพระสมเด็จเนี่ยด้านข้างเนี่ยจะสะท้อนความแน่น ก็หมายความว่าหนึบนุ่มแน่นเหมือนมีการกดกดของแม่พิมพ์ แล้วก็ ก็มีความละเอียดของ ตัว ตัวที่เขาเรียก ปูนเปลือกหอยผสมน้ำมันตังอิ๋วนะครับ ตามตำรา ก็จะเห็นความแน่นหนา ที่เขาสังเกตกันนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นขอบพิมพ์บางๆอยู่เหมือนหน้าขนมชั้นนะครับ ถ้าพระองค์นี้จะเห็นด้าน ถ้าเราส่องด้านข้างเราจะเห็นว่ามีขอบพิมพ์อยู่ ลักษณะการตัดพิมพ์เนี่ยจะตัดแต่ตัดให้เห็นเส้นบังคับพิมพ์หรือเส้นขอบกระจกนะครับ เป็นการกดพิมพ์ก่อนและตัดพิมพ์ทีหลัง การตัดพิมพ์นี้ก็จะแยกออกไปอีกว่าบางบางครั้งจะมีการขยื่นของตัว ของตัวตอกหรือตัวมวลสารอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ผมจะอธิบายทีละทีละขั้นตอนกันละกัน อันนี้ผมจะเอาลงไว้ใน YouTube นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนดูเข้าไปดูใน YouTube ก็จะ ก็จะ สามารถคอมเมนต์ได้และก็แชร์แชร์ความรู้ได้ ทุกคลิปผมจะทำ ห้า นาที สาม นาทีครับ คลิปนี้ผมใช้ เวลาราวๆ สอง นาทีนิดๆ ปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ